พยาปาชาปรมตาย ติ
เปิดหนังสือไปหน้าที่ หนึ่งร้อยเจ็ด หน้าหนึ่งร้อยเจ็ด เอวเม สุตัง
เอกังสมยังภะคะวะ วิหรติขยาสีเสสติภิกขุสาเสนะตัตระโกภะคะวะภิกขุ ภิกขเวอาทิตังกินจะภิกขเวสัพพังอาทิตังจักขุงภิกขเวอาทิตาจัก อาทิตาจักขุวิญญาณังอาทิตังจักขุสัมผัสโสอาทิตโตยามปิตาจักขุสัมผัสสะปัจจยาอุปัชติเวทยิตังสุขังวาโตขังวาอโตกามสุขังวาตามปิอาทิตาเกนะอาทิตังอาทิตาราคะกินาโตสกินาโมหะกินาอาทิตันติอาทิ จรามรณเนนะโสเกหิปริเดเวหิโตเขหิโตมานัสเสหิอา ยาเสหิอาทิตันติวตามิโสตังอาทิตังสัทธาอาทิตาโสตวิญญาณังอาทิตังโสตสัมปัสโสอาทิโตยามปิตังโสตสัมปัสสะปัจจยาอุปัชติเวทยิตังสุขังวาโตขังวาอตุกามสุขังวาตามปิอาเดตาเกนะอาเดตังอาเดตังระคากินาโตสากินาโมหะกินาอาเดตังติติยาชระมรณเนนะโสเกหิปริเดเวหิโตเกหิโตมานัสเสหิอปาทายหิอาเดตันติวตามิโคนังอาเดตังคันตาอาเดตาชานวิญญาณังอาเดตังคานสัมปัสโสอาเดโตยามปิตังคานสัมปัสสะปัจจยาอุปัชติเวทยิตังสุขังวาโตขังวาอตุกามสุขังวาตามปิอาเดตังเก อาทิตังอาทิตังราคะกินาโตสกินาโมหกินาอาทิตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิตุเกหิโตมานะเสหิอุปายาเสหิอาทิตังเทวตามิจิวหาอาทิตารสาอาทิตาเทวหาวิญญาณังอาทิตาเทวหาสัมภาโสอาทิตตัวยามปิตังเทวหาสัมภาสปัจจยาอุปาชติเวทายตังสุขังวาทุขังวาอตุกมสุขังวาตัมปิอาทิตังอานะอาทิตังอาทิตังราคะกินาโตสกินาโมหกินาอาทิตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิตุเกหิโทมานาเสหิอุปายาเสหิอาทิตังเทวตามิ อาทิตตัวโพธาภาอาทิตากายวิญญาณังอาทิตากายสัมบาโสอาทิตตัวยามปิตากายสัมบาสปัจจยาอุปาชติเวทยิตาสุขังวาทุขังวาอทุกขมสุขังวาตามปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตาราคะกินะโทสะกินาโมหะกินะอาทิตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิตุเกหิตุมนาเสหิอุปายาเสหิอาทิตังเทวตามิทาโนอาทิตโตธรรมะอาทิตามโนวิญญาณังอาทิตามโนสัมภาโสอาทิตโตยามปิตามโนสัมภาสปัจจยาอุปาชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาอทุกขมสุขังวาตามปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะกินาโตสกินาโมหะ อาทิตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิตุเกหิโตมานะเสหิอุปายาเสหิอา ทิตันติวัฏามิเอวังปัสสังเบกเวสุตวาอริยสาวกโกโรกุสมิปิเนเป็นตติรูเปสุปิเนเป็นตติจักขุวิญญาเนปิเนเป็นตติจักขุสัมภาเสปิเนเป็นตติยามเปตังจักขุสัมภาสปัจจยาอุปาชติเวทยิตสุขังวาตุขังวาอตุธรรมสุขังวาตัสมิงปินิเป็นตติโสตัสมิงปินิเป็นตติสัตตสุปินิเป็นตติโสตเวนญาเนปินิเป็นตติโสตสัมภาเสปินิเป็นตติยามปิตังโสตสัมปัสสปัจจยาอุปาชติเวทยิตังสุขัง ทุขังวาอตุกรรมสุขังวาตัสมิงปินิเป็นตติคานตัสมิงปินิเป็นตติ สุปินิเป็นตติคานเวนยามเนปินิเป็นตติคานสัมภาเสปินิเป็นตติยามปิตังคานสัมภาสปัจจยาอุปาชติเวทยิตสุขังวาตุขังวาอตุกรรมสุขังวาตัสมิงปินิเป็นตติชิวหายตินิเป็นตติระเสสุปินิเป็นตติชิวหาวิญญาเนปินิเป็นตติเชวะสัมภาเสปินิเป็นตติยามปิทังเชวะสัมภาสปัจจยอุปาชติเวทยิตังสุขังวาตุขังวาอตุกัมมสุขังวาตัสมิงปินิเป็นตติกายสมิงปินิเป็นตติโพธาเปสุปินิเป็นตติกายวิญญาเนปินิเป็นตติกายสัมภาเสปินิเป็นตติยามปิตังกายสัมปัสสปัจจยาอุปาชติเวทยิตังสุขัง ตุขังวาอตุกัมมสุขังวาตัสมิปิเนเป็นตติมนัสสมิงปินิเป็นตติธัมเมสุปินิเป็นตติมโนเวนญาเนปินิเป็นตติมโนสัมบาเสปินิเป็นตติยามปิตามโนสัมปัสสปัจจยาอุปาชติเวทยิตังสุขังทุขังวา ทุกขมสุขังวะตัสมิงปินิพินตตินิพินทังวิรัจติวิราคาวิโมจติวิมุตตัสมิงวิมุตตเมติยานะโหติขีนาชาติวุติสัมพรหมจริยกตังกรณียังนาปรังอิทัตตายาติปชานาติติอิธรรมโวจะภควาอาตมานาปะภิกขุภควโตภาสิตังอภินันตุอิมาสมิงจะปนเวยากรณาสมิปัญญมาเนตัสสะภิกขุสหัสสาสะอนุปาทายะอาสเวอิจิตตานิวิมุตจิงสุติ
กาสกาส
บัดนี้ ข้าพเจ้า ขอสมาทานประพฤติธรรม จะเป็นผู้มีหิริโอตตัปปะ มีกายสมาจารบริสุทธิ์วจีสมาจารบริสุทธิ์มโนสมาจารบริสุทธิ์อาชีวะบริสุทธิ์เป็นผู้คุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลายรู้จักประมาณในโภชนะ ประกอบความเพียรในธรรมเป็นเครื่องตื่นอย่างต่อเนื่องมีสติสัมปชัญญะ ละนิวรณ์ห้า บรรลุฌานสี่บรรลุวิชชาสามรู้ชัดตามความเป็นจริงว่า นี้ทุกข์นี้ทุกขสมุทัยนี้ทุกขนิโรธนี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา นิอาสวะนิอาสวะสมุทัยนิอาสวะนิโรธนิอาสวะนิโรธคามินีปฏิปทา ระงับซึ่งบาปอกุศลธรรมข้าพเจ้าขอสมาทานประพฤติธรรมเสพอานาปานสติกรรมฐานนั่งคูบัลลังก์ตั้งกายตรงดำรงสติไว้เฉพาะหน้า มีสติหายใจเข้ามีสติหายใจออกตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเถิด
ต่อไปขอให้ทุกคนได้นั่งสมาธินะครับผม
กัมเมนะอุปัชฌายาคุณุตตรา อาจาริยุปการาจมาตาปิตาชยาตกา ปิยามะมังสุริโยจันทิมาราชาคุณวันตานราปิจา รามมาราชอินทาจาโลกปาลาจเทวตา ยาโมมิตามนุสาจามาชตาเวริกาปิจา สัพเพสัตตาสุขีโหนตุปุญญานิปกตานิเม สุขังจติวิทันเตนตุขิปามปาเปทโวมตังอิมินาปุญญากรรมเมนะอิมินาอุติเสนะจาขิปาหังสุลเพเจวตานุปาทานาเชตนังเยสันตาเนหินาธามายาวานิพานาโตนะมังนาสันตุสัพพทาเยวายัตถจาโตภเวภเว โอโชจิตตังสติปัญญาสัลเลโกวิริยามินา มาลาลาบันตุโนตาสังกาตุนจาวิริเยสุเม พุทธติปวโรนาโตธัมโมนาโตวรุตตโม นาโตปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโตตโรมะมังเตโสตมานุภาเวนะ มาโรกาสังละวันตุมา
สัพเพสัตตา
ขอสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อาเวราหุนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอาพยาปัชชาหุนตุ จงเป็นสุขเป็น สุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานิคาหุนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดข้าพเจ้าขอน้อมจิตอธิษฐานว่า ขออานุภาพแห่งบุญกุศลที่ได้บำเพ็ญดีแล้วในวันนี้จงเป็นเหตุปัจจัยเป็นอุปนิสัยส่งเสริมให้ข้าพเจ้าเกิดสติปัญญาญาณได้บรรลุฌานสี่บรรลุวิชาสามรู้แจ้งอริยสัจสี่ จนถึงความพ้นจากทุกข์คือพระนิพพานเดิม สัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขา โต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมา สาธุโพธิปัญญา นิพพานะปัจจโโย โห ตุ ครับวันนี้ขออนุโมทนาบุญสำหรับผู้ที่ได้รับชมด้วยนะครับวันนี้ได้ พระอาจารย์ท่านได้นำสวดบทอาทิตย์ ปริยายสูตรนะครับผมซึ่งผมก็ไม่ได้สวดมานานแล้วลืมเหมือนกัน แต่ก็ยังพอไปได้ นะครับผม คนไหนที่ได้รับชมช่องหลวงพี่พีทหมูหลุมนะครับผ่านทาง Facebook หรือ YouTube ก็ขออนุโมทนาสาธุในครั้งนี้ด้วยนะเดี๋ยวพบกันใหม่เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนค่ำผมจะพาทุกคนนำสวดทำวัดนะครับผม แล้วเจอกันสาธุ
ไม่ได้ปิดไลฟ์เหรอ
ฮะ